มาดูปลากันครับท่านผู้ชมครับ น้ำเริ่มลดแล้วครับ ปลามันต้องการน้ำเพิ่ม ออกซิเจนเพิ่มครับ เดี๋ยวมาดูปลาบึกกันครับ ปลาบึก นี่ท่าเรือ เราลงท่า เราท่าน้ำลงก่อนครับ ปลาเยอะมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูการเคลื่อนที่ของปลาบึกครับ มาแล้วครับ โอ้โห นู่นๆ ตัวเป้งเลยครับท่านผู้ชม ดูนะครับ ดูให้ดีครับ เคลื่อนที่ของปลาบึกครับ การเคลื่อนที่ของปลาบึก ขยับแล้วครับท่านผู้ชม ดูครับ ดูความใหญ่ของตัวปลาครับ ตัวใหญ่จริงครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห ไปไหนครับท่านผู้ชม วิ่งลอดเลย โอ้โห น้ำ ดูน้ำครับ วิ่งอ้อมไปไหนครับ ตัวปลา ปลาบึกไปตรงไหนครับ โอ้โห นี่ครับ ใต้น้ำครับ ใต้สะพานครับ ปลาบึกตัวใหญ่มากนะครับ หลายตัวครับ โอ้โห การเคลื่อนที่ของปลาบึกครับ น้ำขุ่นเลยครับ น้ำ ปลานิลก็อยู่ริมฝั่งครับ ดูครับ ใต้น้ำขุ่นไปหมดเลยครับ มันวิ่ง ปลาบึกอายุ 20 กว่าปีครับ ขุ่นไปหมดเลยครับ วิ่ง ปลานิลก็ดิ้นไปอยู่ใต้สะพานหมดแล้วครับ นู่นครับ ปลานิล โอ้โห นี่ปลาช่อน ปลาช่อนวิ่ง นี่ครับ การเคลื่อนที่ของปลาบึกครับ ตัวใหญ่จริงครับ